สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับภาพผู้เฒ่าคิซารุการต่อสู้ที่เอเคนว่าท้ายที่สุดเนี่ยหนวดดำนั้นจะทำเหมือนเดิมนี่คือแผนการที่เขามาในช่วงสุดท้ายแล้วก็ตลบหลังแล้วชิงพลังผลปีศาจไปหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่ากลุ่มหนวดดำเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็มีเป้าหมายชัดเจนก่อนหน้านี้นี่คือการชิงพลังผลปีศาจใช่ไหมฮะ แต่เพียงแค่ว่าเป้าหมายในตอนนี้ที่เด่นของพวกเขาเนี่ยนั่นคือการต่อรองกับรัฐบาลโลกในการสร้างประเทศขึ้นมาแต่ว่าเรื่องราวพวกนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มหนวดดำเนี่ยพวกเขาน่าจะอยู่ทำการชิงพลังผลปีศาจหลังจากนี้นะฮะ มันก็เลยทำให้น่าสนใจขึ้นมานะว่ากลุ่มหนวดดำเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่หลังจากนี้พวกเขานั้นจะมาที่เอเคสและการมาของพวกเขามันก็น่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นการมาเพื่อตลบหลังแล้วก็ชิงพลังผลปีศาจหรือไม่ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าหนวดดำในปัจจุบันนี้เนี่ยเขานั้นได้ตัวกาไว้เป็นตัวประกันก็จริงนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลโลกพวกเขานั้นจะยอมช่วยเหลือกาแล้วก็รับข้อเสนอหนวดดำเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แน่นะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยหนวดดำนั้นไม่สามารถต่อรองในการสร้างประเทศได้เขาเนี่ยก็อาจจะคิดการใหญ่ด้วยการทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นเป้าหมายที่เอเคในปัจจุบันซึ่งที่นั่นก็จะมีกลุ่มหมวกฟางคิซารุและก็แซเทิร์นที่อยู่ที่นั่นนั่นเองนะฮะ เพราะว่าเรื่องราวที่มันสอดคล้องกันนั่นคือก่อนหน้านี้หนวดดำเนี่ยเขานั้นก็ได้พูดชัดเจนนะว่าเขามาดักรอสามกัปตันที่ออกมาจากวาโนะเพราะว่าหนึ่งในนั้นจะต้องออกเดินทางแล้วก็มาเจอเขาแน่ และคนที่มาเจอกับหนวดดำนั่นคือรอและเขาเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้หนวดดำไปแล้วเพราะฉะนั้นแผนการของหนวดดำที่มาดักรอสามกัปตันเพื่อที่เขานั้นจะได้แย่งชิงโลพนิกีฟนี่ก็ได้สำเร็จเป็นหนึ่งแล้วนะฮะส่วนกัปตันคิดในตอนนี้ก็ถูกกลุ่มผมแดงได้จัดการไปแล้วเพราะฉะนั้นสามกัปตันในตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่คนเดียวนั่นคือกลุ่มหมวกฟางที่ในตอนนี้เขานั้นอยู่ที่เอเคเพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับการแย่งชิงโลพนิกีฟเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นการสร้างโอกาสที่หลังจากนี้กลุ่มหนวดดำนะฮะพวกเขานั้นมีโอกาสสูงเข้าไปอีกที่จะมาที่เอเค และศึกที่เอเคในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้คำตอบนะว่ามันเนี่ยจะมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นหรือไม่หรือว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางนี่จะสามารถหนีไปได้อย่างสบายนะฮะ แต่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดคิซารุเขานั้นก็ได้บุกเข้าไปด้านในเกาะเอเคเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่จะได้ปะทะคิซารุ แล้วก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดแผนกลุ่มหมวกฟางนั้นไม่สามารถใช้ได้ขึ้นมาเนี่ยการต่อสู้ที่เอเคเนี่ยก็น่าจะได้เริ่มต้นขึ้น และการต่อสู้กันระหว่างจ่าพัดหมวกฟางกับพลเรือเอกคิซารุเนี่ยก็จะได้เริ่มต้นขึ้นที่นั่นนะฮะ แต่ว่าคิซารุคนเดียวถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีความสามารถที่มากแค่ไหนเนี่ยแต่ด้วยความสามารถของกลุ่มหมวกฟางในปัจจุบันพวกเขาถ้าร่วมมือกันก็น่าจะมีความสามารถที่เหนือคิซารุ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าฮาบุทาซัตเทิร์นเนี่ยเขานั้นจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะได้เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้นะฮะ และถ้าเกิดว่าเอเคเกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่มาจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็นข่าวใหญ่ช็อกโลกเพราะว่าสถานที่แห่งนั้นมันคือการต่อสู้ครั้งแรกที่ห้าผู้เฒ่านั้นได้ออกโรง และถ้าเกิดว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นมันเกิดการเสมอหรือว่าการต่อสู้ลงไปได้สักพักและกลุ่มหมวกฟางนั้นสามารถพาเวก้าพังหนีไปได้เนี่ยในตอนนั้นก็จะหมายความว่าคิซารุและก็แซเทิร์นพวกเขาทั้งคู่นั้นก็น่าจะได้รับบาดเจ็บหนักเหมือนกันนะฮะ และนั่นก็เลยกลายเป็นโอกาสที่หนวดดำเนี่ยจากที่ในตอนแรกพวกเขาอาจจะเล็งเป้ากลุ่มหมวกฟางด้วยแต่ว่าในตอนนั้นกลุ่มหมวกฟางได้หนีไปได้แล้วเนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าการมาของกลุ่มหนวดดำในตอนนั้นก็ไม่น่าจะเสียเที่ยวและเขานั้นก็น่าจะได้อะไรกลับไปซึ่งคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยก็แน่นอนนะว่ามีคิซารุกับแซเทิร์นที่เป็นคนระดับพระผู้เฒ่าซึ่งถ้าเกิดว่ากลุ่มหนวดดำนั้นสามารถจัดการสองคนนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มเขาอย่างมหาศาลนะฮะ เพราะว่าอย่างเช่นอย่างแรกนั่นคือกลุ่มหนวดดำเขานั้นสามารถจับตัวคิซารุหรือว่าแซเทิร์นเพื่อที่เขานั้นจะได้ใช้ในการต่อรองรัฐบาลโลกหรือไม่ก็อีกทางหนึ่งนั่นคือหนวดดำเนี่ยชิงพลังผลปีศาจแห่งแสงไปจากคิซารุหรือแม้กระทั่งหนวดดำอาจจะชิงพลังผลปีศาจไปจากแซเทิร์นที่เป็นห้าผู้เฒ่าก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าในตอนนี้พลังผลปีศาจของห้าผู้เฒ่าเนี่ยมันก็ได้มีการเปิดเผยออกมาเพียงแค่เงาก็เท่านั้นและความสามารถของห้าผู้เฒ่าแต่ละคนนั้นก็น่าจะเป็นความสามารถที่มันโกงมากเพราะฉะนั้นการที่หนวดดำนั้นจะมาชิงพลังของแซเทิร์นและคิซารุมันก็น่าสนใจนะว่าเรื่องราวพวกนี้นั้นจะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้นั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าหลังจากนี้มันจะมีข่าวใหญ่ช็อกโลกเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์การต่อสู้ที่เอเคนั้นจบลงนะฮะและมันก็ยังเป็นการทำให้กลุ่มหมวกฟางที่หนีไปเนี่ยพวกเขานั้นสามารถหนีไปได้โดยที่ไม่มีใครตามล่าอีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาในคลิปนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็น่ากลัวนะว่าหนวดดำพวกเขานั้นจะมาที่ AK แล้วก่อเรื่องหลังจากนี้หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ